ประกาศนะครับ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกานะครับ เป็นชั่วโมงกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ บูรณาการฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับมาเข้าแถวที่หน้าอาคารเรียน 1 หน้าอาคารเรียน 2 นะครับ ตามฐานเรียนรู้เรียงตามลำดับไปทั้ง 9 ฐานนะครับ
จากฐานการเรียนรู้ สู่ตลาดนัดพจล เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิถีไทย วิถีพอเพียง โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยมีเป้าหมายของโรงเรียน คือ ผู้เรียนมีคุณธรรม รักความเป็นไทย รักความเป็นท้องถิ่น ใส่ใจในการร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ เริ่มจากการถอดบทเรียน 3 ห่วง 2 เงื่อนไข เชื่อมโยงสู่ 4 มิติ จากชั้นเรียนได้เชื่อมโยงสู่การปฏิบัติจริงในฐานการเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 11 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ปลูกพืช ฐานการเรียนรู้เลี้ยงสัตว์ ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมัก ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพร ฐานการเรียนรู้แปรรูปอาหาร ฐานการเรียนรู้ประดิษฐ์เศษวัสดุ ฐานการเรียนรู้ A Cup of พจล. ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ไร้คนขาย ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน ฐานการเรียนรู้ตลาดนัด พจล. ความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ของฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ทั้ง 11 ฐาน จะมีนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ โดยคละระดับชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นระบบกลุ่ม พี่ดูแลน้อง ร่วมกันคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ และร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยมีครูที่ปรึกษาประจำฐานการเรียนรู้ คอยให้คำปรึกษาแนะนำ และได้ประสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิทยากรภายนอก ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ตลอดจนคอยกำกับดูแล ฐานการเรียนรู้ต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะชีวิตด้วยการลงมือปฏิบัติจริง แต่ละฐานการเรียนรู้จะมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เช่น ฐานการเรียนรู้เลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้ก็จะส่งไปที่โรงอาหาร เพื่อจัดทำอาหารกลางวันให้กับผู้เรียน มูลสัตว์ก็จะนำไปให้ฐานการเรียนรู้ปลูกพืช และฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพร ได้นำไปทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ผลผลิตจากสวนสมุนไพร เช่น อัญชัน ตะไคร้ ว่านหางจระเข้ ใบเตย มะนาว ก็จะส่งไปที่ฐานการเรียนรู้ A Cup of พจล. และฐานการเรียนรู้แปรรูปอาหาร เพื่อทำเป็นน้ำสมุนไพรและขนมไทย จำหน่ายให้กับคณะครูนักเรียน ตลอดจนต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมโรงเรียน รายได้จากการจำหน่ายน้ำสมุนไพรและขนมไทย ก็จะนำเงินไปฝากกับธนาคารโรงเรียนหรือ PJL Bank สำหรับขวดน้ำ แก้วน้ำ หรือวัสดุเหลือใช้จากฐาน A Cup of พจล ก็จะนำไปฝากกับฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ธนาคารขยะจะทำการคัดแยก และนำไปส่งให้ฐานการเรียนรู้ประดิษฐ์เศษวัสดุ ได้ประดิษฐ์เศษวัสดุเป็นแจกัน กระถางต้นไม้ และอื่นๆ เป็นของใช้ต่างๆ ส่วนขยะที่เหลือจากการคัดแยกแล้ว ก็จะส่งจำหน่ายให้กับคนรับซื้อขยะ นำเงินที่ได้มาซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดในโรงเรียน ได้แก่ไม้กวาด ตะกร้าใส่ขยะเป็นต้น สำหรับฐานการเรียนรู้สหกรณ์ไร้คนขาย เป็นฐานการเรียนรู้ที่ปลูกฝังความซื่อสัตย์ ลูกค้าหรือสมาชิก จะซื้อสินค้าและทอนเงินด้วยตนเอง ซึ่งสินค้าที่จำหน่ายจะมีทั้งอุปกรณ์การเรียน ขนมต่างๆ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ นั้นจะจำหน่ายให้กับโรงอาหารสำหรับประกอบอาหารกลางวันให้กับผู้เรียน จากฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง รวมทั้งบริษัทสร้างการดีที่เกิดจากการรวมกลุ่มผลิตสินค้าของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จะมุ่งสู่ปลายทางฐานการเรียนรู้สุดท้าย คือ ฐานการเรียนรู้ตลาดนัด พจล เป็นฐานการเรียนรู้ที่จัดให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะในการให้บริการ การจำหน่าย ทั้งผลงาน ผลิตภัณฑ์ และผลผลิต รวมทั้งเครือข่ายผู้ปกครองในเขตบริการของโรงเรียน ก็จะนำผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าต่างๆ มาร่วมจำหน่าย ในทุกวันศุกร์และวันเสาร์ ช่วงระหว่างเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นการสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ เกิดความภาคภูมิใจ รักและหวงแหนความเป็นท้องถิ่น และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคนในชุมชน ที่ได้เข้ามาสนับสนุนจับจ่ายซื้อสินค้า เกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เป็นการกระจายรายได้ในชุมชน เสริมรายได้ระหว่างเรียนให้กับผู้เรียน รู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัย เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดี และสร้างเจตคติที่ดีทางด้านอาชีพให้กับผู้เรียน และในช่วงสิ้นปีการศึกษา ก็จะนำเสนอผลงาน พร้อมทั้งจำหน่ายผลผลิตในงาน เปิดบ้าน พจล วิถีไทย วิถีพอเพียง ซึ่งในงานนี้ได้เชิญโรงเรียนเครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง มาร่วมชมนิทรรศการ และเชิญโรงเรียนในกลุ่มเมืองหลวงพ่อโต ได้นำผลงานทางวิชาการระดับชาติมานำเสนอ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้นำผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าต่างๆ มาร่วมจำหน่ายในงานเปิดบ้าน พจล วิถีไทย วิถีพอเพียงด้วย